Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็ห่างหายกันไปนานนะครับแต่ว่าวันนี้มีข่าวสำคัญของ Terra นะครับก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังก่อนนะครับก็เผื่อว่าบางคนรู้แล้วกับบางคนที่ยังไม่รู้นะครับก็เผื่อว่าจะได้มีการตัดสินใจหรือว่าคาดการณ์อนาคตของตัวเองได้เนาะส่วนตลาดตอนนี้ Bitcoin เหรียญต่างๆก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับก็มีการบวกนะครับขึ้นมาหลายตัวเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มีพักชะลอความรุนแรงไปสักนิดหน่อยนะครับก็มีติดลบไปนิดๆนะครับก็ถือว่าไม่ได้มากอะไรนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแล้วก็เป้าของ Bitcoin ของ Fidelity ก็ยังคงเช่นเดิมนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรามาดูหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin ETF แล้วก็ Ethereum ETF นะครับก็ถือว่านะตอนนี้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นบวกหรือว่าเป็นลบได้ตลอดเวลาสำหรับเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาแล้วก็ไหลออกนะครับโดย Bitcoin ETF เนี่ยมีไหลเข้ามาอยู่ที่นะครับ 1.02 ส่วน Ethereum เนี่ยมีการไหลเข้ามาที่นะครับ 0.22 คือมีการติดบวกอยู่แค่นี้นะครับมันก็เลยโอเคสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะถ้าเกิดว่ามันเป็นสัก5อย่างเงี้ยเนาะหรือสัก3มีโอเคแสดงว่ามีเงินไหลเข้ามาอยู่นะตอนนี้นะแต่ว่าช่วงนี้เสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับก็เลยอาจจะทำให้มันมีการชะลอตัวดาวๆนะครับนิ่งๆทรงๆแบบไม่ไหลแบบอะไรมากนะ นะครับเราไปประเดิมที่เรื่องแรกกันเลยนะครับสำหรับส่วนตัว Luna Classic นะครับเราไปที่เรื่องแรกนี่ก่อนก็คือข้อเสนอของตัว Terra นะครับก็คือเรื่องของตัว The Terra Forex เนาะก็ถูกปฏิเสธไปสำหรับข้อเสนอนี้นะครับเพราะว่าข้อเสนอการกำกับดูแลเจ้าตัว Terra Classic The Terra Forex เนี่ยถูกปฏิเสธด้วยคะแนนเสียงที่สิ้นสุดไปเมื่อนะครับวันที่ 27 ที่ผ่านมาเนาะก็มีคนที่เห็นด้วยนะครับเพียงแค่ 9.1% นะครับแล้วก็ไม่เห็นด้วยเนี่ยประมาณสัก 86.5% แล้วก็ผู้ลงคะแนนแบบคัดค้านคือ 0.7% แล้วก็งดออกเสียงก็คือ 4.4% นะอันนี้คือข้อเสนอในส่วนของตัว The Lunc Forex นะครับที่มีการเสนอกันขึ้นมาแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่ามันใกล้จะถึงในส่วนตัวการที่เขาจะตัดสินเอกตัวโดควอนแล้วเนาะเพราะว่ามันก็จะเริ่มมีความชัดเจนว่าเอ๊ะมันจะโดนโทษไหมนะครับหรือว่ามันจะได้อภัยโทษหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมันจะติดคุกที่เกาหลีติดคุกที่อเมริกาสักกี่ปีอะไรเงี้ยนะทีนี้ครับเราก็ไปดูส่วนตัวโดควอนครับเขาก็ได้ยื่นคำร้องต่อผู้พิพากษาสหรัฐนะครับว่าจำกัดโทษจำคุกเขาไว้เพียง5ปีนะครับในกรณีการพังสลายของตัวเทอร่าเนี่ยที่เป็นแบบระดับ 40,000 ล้าน 30,000 ล้านเนาะแม้ว่าเขาเนี่ยจะต้องโทษจำคุกนะครับที่เขาต้องเผชิญจริงๆนะคือสูงสุด 40 ปีนะที่มันแยกออกจากกันจากอเมริกาไปที่เกาหลีคือ 40 ปีนะอ่ะนี่คืออธิบายแบบนี้ครับว่าโดควอนเนี่ยครับที่จะมีการพิจารณาคดีเนี่ยของฝั่งอเมริกาด้วยเนาะแล้วก็ฝั่งเกาหลีโดยฝั่งอเมริกาเนี่ยเรามีเค้าโครงมาว่านะว่าอาจจะมีการอภัยโทษนะครับเหมือนกับซีซี่นะเหมือนกับคนอื่นเนาะที่ทรัมป์จะอภัยโทษให้อะไรแบบนี้คือนั่นเป็นแค่ข่าวลือเนาะซึ่งตอนนั้นนะยังไม่มีความชัดเจนอะไรออกมาซึ่งตอนนี้นะครับโดควอนก็ได้มีการนะครับก่อนที่จะถึง วันที่เขาจะตัดสินนะคือสิ้นปีนี้เนาะเขาก็ได้มีการยื่นนะครับขอว่าโทษของเขาเนี่ยขอ5ปีอะไรแบบนี้นะถ้าเกิดว่า มันแบบเยอะเกินเหมือนแซมแบงก์แมนฟรีดอย่างเช่นเป็นหลายสิบปีอะไรเงี้ยคืออาจการอภัยโทษอาจที่จะฟังดูแปลกแต่ถ้าเกิดว่าโทษมันเหลือน้อยนะครับคนเขาก็เริ่มคาดการณ์เอ้ยถ้าเกิดว่าผู้พิพากษาเล่นตามนี้จริงๆนะครับหรือว่าอเมริกาหรือพวกนี้เขามีแผนกันอะไรจริงๆเนี่ยเขามีการลดโทษให้ตามนี้จริงๆตามที่ทนายความแล้วเขาได้ยื่นไปเนาะคือ5ปีแล้ว5ปีเนี่ยอาจที่จะมีการติดคุกจริงๆแค่ประมาณปีเดียวหรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทรัมป์ก็จะทำการอภัยโทษให้อะไรเนี่ยหรืออาจจะอภัยโทษเลยอะไรแบบนี้อันนั้นก็คือว่าเป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าคิดว่าน่าที่จะมีการติดคุกก่อนสักนิดหน่อยนะครับแล้วก็อภัยโทษอาจจะไม่ถึง5ปีหรอกอะไรแบบนี้นะก็มันจะไปครบรอบวัฏจักร cycle ครับของ Bitcoin halving ถัดไปพอดีถูกไหมคือ halving ปุ๊บ4ปีเนาะอีก1ปีคือกำลังขึ้นเลยเงี้ยเหรียญกำลังขึ้นอะไรแบบนั้นเนาะแต่ว่าโทษจำคุกที่แยกออกไปอีกเนี่ยของเกาหลีก็คือ40ปีนะอันนี้เป็นการคาดการณ์แบบโทษสูงสุดเนาะมันก็เหมือนกับว่า ยกตัวอย่างประเทศไทยเราสมมติว่าเรามีการคดีฉ้อโกงหรือว่าคดีฆ่าคนตายอย่างเงี้ยก็คือมีโทษสูงสุดตลอดชีวิตหรือโทษประหารนี้แต่ว่าจริงๆเนี่ยอาจที่จะไม่ถึงประมาณสัก10ปี15ปีอะไรเงี้ยอันนั้นคือโทษสูงสุดที่เขาอะเล็งไว้ที่เกาหลีเนาะแต่ว่าไทยที่เกาหลีมันก็จะมีข่าวลือว่ารัฐบาลเกาหลีเนี่ยกำลังที่จะให้นะครับในส่วนตัวเหรียญ Terra หรือว่ากำลังที่จะหาเหรียญเนี่ยที่เป็น stable coin นะครับแล้วก็เหรียญเนี่ยมาเป็นคลังของตัวเองแล้วก็เป็น เหมือนกับว่าเป็น reserve ของตัวเองอะไรแบบนี้ก็เล็งไว้ว่าเป็น Terra เพราะว่ามันมีนะครับสสหรือว่าสวนี้ที่เขาเสนอเรื่องนี้ไปก่อนหน้านี้ที่เราได้พูดถึงตอนช่วงของตัวกลางปีที่ผ่านมาถูกไหมครับอันนั้นก็อาจถ้าเกิดว่าอายกตัว Terra ได้รับเลือกแล้วก็เขามีการใช้ตัว Terra จริงๆทุกคนอาจที่จะไม่ได้ติดคุกแบบนั้นก็ได้ถ้าเกิดว่าพิสูจน์ทราบออกมาแล้วตามพยานหลักฐานว่าโอเค Terra ไม่ได้ตั้งใจนะว่าการที่เขาล่มสลายมาเนี่ยเป็นการโจมตีจากภายนอกซึ่งหมายความว่ามันเป็นเพียงแค่การประมาทเพราะฉะนั้นคุก5ปีหรือว่าคุกสูง40ปีเนี่ยอาจที่จะเป็นโมฆะอะไรไปแล้วก็จำคุกตามความประมาทที่เขาแบบสมควรได้รับอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ค่อยไปไล่บี้คนที่โจมตีกันอีกอะไรแบบนั้นและการที่โดควอนเขาพูดไปแบบนั้นนะครับเขาก็มีเหตุผลนะเพราะว่าเขาก็ได้มีการยื่นไปเมื่อวันพุธเนาะโดควอนเขาบอกว่าการที่นะเขาได้รับโทษมากไปกว่านั้นเนี่ยมันถือว่ามากเกินไปเนะเมื่อพิจารณาจากโทษที่เขาเนี่ยได้รับไปแล้วนะก่อนหน้านี้แล้วก็โทษนะครับที่เขายอมรับแล้วก็ตามรายงานของที่บลูมเบิร์กได้พูดออกมาก่อนนี่ก็คือที่เราได้เล่าไปก่อนหน้านั้นถูกไหมครับ ก็คือตอนนี้ถึงแม้ว่านะเขาจะยังแบบไม่ได้แบบติดคุกอะมันก็เหมือนกับแซมแบงก์แมนฟรีหรือเหมือนคนอื่นว่าคือเมื่อถูกจำกัดกักตัวถูกไหมถูกกักตัวก็ให้นับเปรียบเสมือนว่าเป็นการติดคุกสมมุติว่าเขามีการติดคุก2ปีถูกไหมครับแต่ว่ามีการกักตัวหรือว่ากักบริเวณหรือว่ามีการคุมหรือว่าให้มันอยู่ภายใต้นะครับศาลหรือว่าตำรวจเนี่ยเขาอยู่ภายใต้นั้นคือสมมุติว่า2ปีแต่เขาถูกคุมตัวระหว่างที่ดำเนินคดีเนี่ย6เดือนเท่าที่จริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นเพียงแค่นะครับประมาณสัก1ปีกับอีก6เดือนอะไรแบบนั้นนะซึ่งถ้าเกิดว่า5ปีเนี่ยโอกาสที่จะไม่ถึงอย่างที่เราได้กล่าวไปอันนี้ตามสิ่งที่โดควอนเขาได้กล่าวไปที่เขาได้รายงานนะแต่ไม่ว่ายังไงครับสุดท้ายแล้วเราเนี่ยก็ต้องรอดูศาลเขาพิพากษาอีกทีซึ่งตอนนี้เราก็ได้เพียงแค่คาดการณ์ไปแต่เราจะไม่คาดการณ์อะไรเยอะนะครับเรา ก็อย่าเพิ่งเข้าข้างตัวเองอะไรมากนะครับ เพราะเราก็จะต้องดูศาลเขาตัดสินอีกทีนึง แต่ว่าเราก็ได้เล่าให้ฟังว่าตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะ โดควอนกำลัง action เรื่องนี้อยู่ แล้วก็รอดูเขาว่าศาลแล้วก็อเมริกาจะตอบสนองยังไง หลังจากนี้เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นตอนที่เขาพิพากษากันเลยแล้วกัน ทีนี้ครับเราก็ไปดูที่ Bitcoin เนาะซึ่ง Bitcoin ก็ได้มีการขยับขึ้นมานะครับก็มีการขยับขึ้นขยับลงนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่ระดับ 93,000เนาะถือว่าเป็นระดับในรอบ 4 ปีเลยนะหากประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยนะครับเราก็จะได้เห็นแล้วก็คาดการณ์ราคาว่าราคาน่าที่จะนะครับหาทางที่จะปิดเหนือนะครับ 93,500 ให้ได้แบบว่าคือถ้าเกิดว่ามันปิดเหนือนี้ได้นะครับมันจะเข้าไปอยู่ในสูงตัวรอบ 12 เดือน หรือว่าพยายามที่จะปิดทำให้นะครับปี 2025 เนี่ยมันกลายเป็นสีเขียว คือ Bitcoin ตอนนี้ถ้าเกิดว่าต่อให้นะซื้อมองในแง่ร้ายนะคือถ้าเกิดว่ามันจบแล้วมันไม่ขึ้นนะ Bitcoin เนี่ยที่กำลังพยายามขึ้นตอนนี้ มันพยายามที่จะทำให้ตัวมันเองเนี่ยปิดจบแบบสีสวยเป็นสีเขียวนะภายในปี 2025 นี้ให้ได้เนาะซึ่งตามที่เขาคาดการไว้นะครับบางเช่นบางคนเขาคาดว่า 200,000 500,000เนี่ยอาจที่จะไม่ถึง แต่คาดการว่าอยากจะให้ปีนี้นะครับหรือว่าปีนี้ที่มันขึ้นมาปิดจบสีเขียวให้ได้แบบว่าปี 2020 ซีอาจจะเป็นสีแดงในปี 2025 เนี่ยขอให้ปิดจบเขียวอะไรแบบนั้นนะแต่เมื่อเห็นสภาพการเช่นนี้นะครับคนที่ยังไม่คงเปลี่ยนใจก็คือในส่วนตัวเคชี่วูดเนาะโดยเคชี่วูดนะเขาได้กล่าวว่าเป้าหมายนะครับ 1.5 ล้านนะครับเหรียญสหรัฐต่อ Bitcoin ของ ARK เนี่ยก็คือยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะเนื่องจากว่าสภาพคล่องนะครับกลับมาแล้วแล้วตลาดมีแนวโน้มขาขึ้นถามว่าจริงไหมเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับว่าสภาพคล่องกลับมาแล้วตามที่เพื่อนได้เห็นนะความเขียวนะแต่ว่าตอนนี้เม็ดเงินก็ไหลเข้ามาอยู่นะครับเพียงแค่เขาคาดการไว้ว่านะตอนนี้อาจจะยังไม่เยอะนะครับถึงแม้ว่านะครับตอนนี้ตลาดจะมีความเกี่ยวแต่คิดว่านะถ้านะครับรัฐบาลไม่เล่น QE ก็คิดว่าจะเข้าไปถึง 1.5 ล้านเนี่ยยาก หรือประมาณสัก 500,000 นี่คือยากเลย ยกเว้นแต่ว่าปรับดอกเบี้ยปุ๊บนะครับแล้วก็ในส่วนตัวเฟดเนี่ยจัด QE มาอันนั้นคือน่าจะมีโมเมนตัมที่แบบเหมือนแบบกระชากเป็นไอพ่นขึ้นไปนะถ้าเกิดว่าปล่อยไปตามกลไกเนี่ยระยะเวลามันน้อยเกินไปครับเหลือเพียงแค่นะครับเดือนนิดๆเท่านั้นเองนะก็จะจบปีใหม่แล้วอะไรแบบนั้นมันก็อาจที่จะไม่ทันนะ เพราะนะครับถ้าเกิดว่ามันทันนะมันจะกลายเป็นว่าโอ้โหจาก 90,000 ไป 200,000 เนี่ยคือภายในเดือนธันวาไปเนี่ยคือ Bitcoin มันจะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหขึ้นเดือนเดียวแบบกระโชกโฮกฮากมาก อันนั้นก็น่าจะสร้างความตื่นตะลึงแต่ Bitcoin ก็สร้างความตื่นตะลึงมาแล้วถูกไหมแต่คิดว่านะครับอาจจะเป็นไปได้ไหมอันนี้เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูนะ ทีนี้ไปดูที่ Fidelity ครับตอนนี้ Fidelity ก็บอกว่านะครับเตรียมพร้อมรับมือกับสภาวะช็อกของตัวอุปทาน Bitcoin เนาะโดย Fidelity นะครับเขาก็ได้มีการระบุว่า Bitcoin บนกระดานแลกเปลี่ยนเนี่ยมีการลดลงอย่างต่อเนื่องตามที่เราได้เคยได้กล่าวไปนะว่ามันเหลือเพียงแค่1.5 ล้านแล้วก็ลดมาเหลือ1.3 ล้าน 1.2 ล้านตอนนี้ก็น่าจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับก็ลดอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่านะครับกำลังซื้อนะครับจากบริษัทต่างๆ แล้วก็พวกบริษัทมหาชนอะไรแบบนั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองกันจริงๆนะครับการที่นะครับยักษ์ใหญ่ระดับ 6 ล้านล้านดอลลาร์อย่าง Fidelity พูดถึงสภาวะช็อคของ Bitcoin นะถ้าเกิดเรามองให้ลึกลงไปกว่านั้นมันอาจจะไม่ใช่กระแสนะครับแต่อาจจะเป็นคำเตือนถึงนะครับอุปทานที่มันระเหยออกไปนะครับจากที่สถาบันต่างๆเนี่ยมีการนะครับซื้อเข้ามานะซึ่งกำลังทำการสะสมตัวแล้วครับอาจจะมีการดีดขึ้นไปแบบพาราโบลานั่นหมายความว่าไงหมายความว่าสิ่งที่พวกเขาพยายามจะเก็บนะครับมันมากเกินกว่านะ ที่กระดานมีแล้วก็นักขุดสามารถที่จะขุดได้ เพราะถ้าเรายิ่งเอาไปประกอบกับที่นะครับวุฒิสมาชิกอย่างคุณซินเธีย ลัมมิสนะครับเขากล่าวว่านะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับสนับสนุนกฎหมายซื้อ Bitcoin จำนวน 1 ล้านเหรียญ แต่ก็ยังไม่เห็นเอกสารนะแต่ว่าเขาพูดมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์จากสิ่งที่ Fidelity พูดแล้วก็คุณซินเธีย ลูมิสกล่าวออกมา เราก็จะเห็นได้ว่านะครับหากสถานการณ์นี้ได้รับแรงหนุนนะแล้วก็มันก็จะเป็นนะครับผลกระทบด้านอุปทานครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตลาดอาจจะได้พบเจอกับสิ่งที่แบบท้าทายสุดๆเนาะเนื่องจากว่าสำรองนะครับ BTC จำนวน 1 ล้านเนี่ยมันเทียบเท่ากับนะครับเกือบ 5% ของอุปทานทั้งหมดเลยนะและนะครับมากไปกว่านั้นอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้ของ Fidelity เนาะคือว่านักขุดนะทั้งหมดแบบรวมกันทั้งหมดนะคือมันมากเกินกว่าที่นักขุดทั้งหมดสามารถขุดได้นะภายในศตวรรษอีกนะคือภายใน 10 ปีเนี่ยคือมันมากเกินกว่าเหล่านั้นอีกนะครับคือการเก็บมันเร็วกว่าการขุดนั่นเองครับซึ่งการที่มันสามารถทำได้แบบนั้นมันจะทำให้เกิดสภาวะช็อกเหมือนกับที่ Fidelity กล่าวออกมา และนั่นนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าอันนี้เราพูดถึงแค่อเมริกาใช่ไหมเรายังไม่ได้พูดถึง BlackRock นะครับเรายังไม่พูดถึงพี่ใหญ่ Michael Saylor Meta Planet จีนอเมริกาแล้วก็รัสเซียอะไรพวกนี้ครับที่เขาพยายามจะเก็บแล้วก็มีประเทศไทยนั่นนี่นู่นที่ตอนนี้หลาย ๆ ประเทศกำลังจะทำ reserve pool ตัวอะไรนี้ด้วยก็มีเหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นทำอย่างที่พี่เจไมเคิลบอกว่ามันจะเร็วมาก ๆ นะทันทีที่แบบปึ๊บเอาตุ้มเฮ้ยในกระดานไม่มีแล้ว แต่ว่าตอนนี้อเมริกาประกาศออกมาว่าผมจะทำ Bitcoin reserve นะจะตับคลังแล้วนะเซ็นปึ้มอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ประทับตราปั๊บนั่นคือการแห่ซื้อคือคนเขารอดูจังหวะนั้น เพราะว่าตอนนี้อเมริกายังไม่ร่วมนะครับเขาก็เลยแบบยังก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดอเมริกาไม่เล่นเขาเล่นไปก็เดี๋ยวขาดทุนอะไรแบบนั้น และถ้าเกิดว่าเราไปดูในส่วนตัวการคาดการณ์นะ เพราะว่าเมื่อกี้เรามีแนวโน้มที่ดีมาจาก Fidelity ถูกไหมฮะมันซินเทรูมิสแล้วนะครับเราไปดูแนวโน้มที่Polymarket นะครับหรือว่าไคชิพวกนี้นะก็ ประกาศนะครับหรือว่าในส่วนตัวโอกาสที่นะธนาคารกลางสหรัฐจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 25 bps นะครับในเดือนธันวาเนี่ยจากปกติมันอยู่ที่ไม่ถึงครึ่งเลยนะ ตอนนี้คือมันเพิ่มขึ้นแล้วนะครับอยู่ที่ 87%นะบน Polymarket นั่นหมายความว่าโอเค นักลงทุนนะครับหรือว่านักคาดการณ์เนี่ยเขาเริ่มที่จะมองเห็นโอกาสแล้วเฮ้ยจริง ๆ แล้วมันมีโอกาสนะ ตอนแรกคิดว่าที่จะไม่มีแล้วตอนนี้มีโอกาสนะที่มันเพิ่มขึ้นที่เฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยถึงนะครับ 25 bps นะครับ แล้วอาร์เธอร์เฮนะครับเขายังเผยว่า Bitcoin อาจสูงถึงนะครับ 250,000 ดอลลาร์นะครับหากเฟดนะเปลี่ยนมาใช้ QE นะก็ตามที่เราได้พูดไปเมื่อกี้ครับว่าคือถ้าเกิดว่าตามที่ Fidelity บอกครับว่าอาร์คบอกครับว่า Bitcoin มันจะขึ้นนะครับคือมันมีแนวขาขึ้นแต่ว่าอาจจะขึ้นไปไม่เยอะเนื่องจากว่ามีเม็ดเงินไหลเข้ามาแล้วจริงถูกไหมครับมีการเข้ามาสถาบันจริงถูกไหมครับจริงครับอันนี้แต่ว่ามันน้อยครับยกเว้นแต่ว่านะเฟดจะมีการเล่น QE นะถ้าเกิดว่าไม่เล่น QE ปล่อยไปตามกลไกตลาดภายในระยะเวลานะสิ้นปีเนี่ยคือแค่เดือนนี้นิดเนี่ยอาจที่จะไม่ทันเนาะอาจที่จะต้องลากยาวไปถึงนะครับมกรากุมภามีนาอะไรแบบนี้นะก็เป็นได้นะถ้าเกิดจะให้จบภายในสิ้นปีเนี่ยมันก็ต้องมีการอัด QE เข้ามาช่วงนี้ถูกไหมนะครับเราก็มาดูที่ปิดท้ายเจ้าเหรียญมีมอย่างเจ้า Bonk นะครับ Bonk ก็ได้มีการเปิดตัวนะครับเป็นเจ้าตัว ETP ที่ได้รับการควบคุมบนตัว SIX Swiss Exchange นะครับของสวิตเซอร์แลนด์เนาะก็โดยมีการนำโทเค็นนะที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนอย่างเจ้าตัว Bonk เนี่ยเข้าสู่หุ้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับแห่งหนึ่งของยุโรปนะอันนี้ก็คือว่าเป็นสำหรับนะครับนักลงทุนสถาบันแล้วก็นักลงทุนรายย่อยเนาะก็ถือว่า Bonk มาแล้วนะครับก็คือ ETP ก็คล้ายๆกับ ETF นะครับแต่ว่ามันมีการ soft ลงมาอาจที่จะไม่ครอบคลุมเหมือนกับ ETF นะก็คือเดี๋ยวอนาคตถ้ามันดีนะครับมันอาจจะกลายไปเป็น ETF ซึ่งเข้าทางสวิตได้แล้วเดี๋ยวอเมริกาอาจจะตามมาก็ได้ แล้วเรื่องนี้นะครับมันจะมาพูดถึงในส่วนของตัวช่วงของตัวตลาดหมี แล้วก็ตลาดกระทิงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับที่กำลังจะมาถึงแบบนี้ครับว่าในอดีตนะครับมันจะมีเหรียญอยู่เหรียญหนึ่งนะครับที่มันจะสร้างประวัติการณ์ไม่ว่าจะเป็นในตลาดกระทิงหรือตลาดหมีก็แล้วแต่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับที่เป็นเหรียญมีมถามว่านะทำไมถึงต้องเป็นเหรียญมีมเพราะว่าเหรียญมีมมันสามารถสร้างเศรษฐีได้แล้วมันสามารถดึงคนนะครับเข้ามาสู่ตลาดได้ ซึ่งเราย้อนกลับไปนะครับว่าในอดีตมันจะมีอะไรบ้างที่มันจะต้องมีสักตัวหนึ่งที่มาชูโรงแล้วและทำให้คนรู้สึกอยากเข้ามาในโลกของคริปโตเฮ้ยมันรวยเร็วหรือว่ามันมีข่าวอะไรเกิดขึ้นอย่างเช่น เจ้าตัว Dogecoin ถูกไหมครับต่อมาเป็นชิบะถูกไหมครับต่อมาเป็นพวก เปเป้โฟกิอะไรพวกนี้ครับต่อมาครับแล้วรอบนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นเหรียญไหนเนาะที่จะมาเป็นตัวชูโรงอย่างเช่น ซื้อเพียงแค่ 5,000 แต่กลายเป็นมหาเศรษฐี100 ล้านอะไรเงี้ยคือมันจะต้องมีอยู่แล้วสักรอบหนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่เหรียญหนึ่งและส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเหรียญมีมแต่ก็ไม่รู้ว่าเหรียญมีมตัวไหนถูกไหมอ่ะตัวนี้ครับลองดูครับว่าจะเป็นเจ้าตัว Bonk ไหมรอบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวโฟกิไหมนะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวเปเป้ไหมเพราะว่านะครับชิบะมาแล้วนะครับแต่ว่าชิบะอาจที่จะไม่เกิดขึ้นเนาะรอบก่อนชิบะมันไปแล้วนะอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ หรืออาจจะเป็นกลับไปเป็นชิบะอีกเหมือนเดิม อันนี้ก็ไม่ทราบได้นะครับอ่ะแต่ก็ถือว่า Bonk น่าจับตานะเพราะว่าย้อนกลับไปนะครับเมื่อตอนต้นเดือนเราได้พูดขึ้นว่านะครับตอนนี้นะครับในส่วนตัว Exchange เริ่มมีการตุน Bonk เข้าไปแล้วก็นะครับเจ้าของนะครับหรือว่าชุมชนได้มีการอัด Bonk เข้าไปถึงนะครับ57ของ7%ของอุปทานทั้งหมดนะว่าคือเขากำลังมีการกระเฮี้ยนกระหือรือในการเก็บนอปลาวานก็จัดไปเหมือนกันถึงนะครับ 60%ฐานที่เขาเคยซื้อเลยนะเอออันคือแบบเขาเคยซื้อแบบเก็บทีละนิดทีละนิดแต่ตอนคือมีการจัดตุ้มตุ้มตุ้มอาจจะเป็นไปได้เขาว่าเขารู้ว่า Bonk จะเข้า ETP ก็ได้ก็เลยมีการเก็บไปก่อนหน้านั้นนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ